ไปดูพี่กันเลยดีกว่าแฟนคลับพี่กันดูช่อง 27แล้วกันนะคะก็จริงๆเจอ2วันวันเมื่อวานเป็นงานที่พาซิโอนะคะก็
ค่ะ อืม
เนี่ยแหละค่ะไปเจอพี่กันแบบสายแบ๊วมาเลยทีเดียวนะคะก็จะพูดเรื่องทำบุญด้วยนะคะเพราะว่าวันที่
ค่ะ
14 นะคะก็จะทำบุญกันค่ะที่วัดนะคะวัดบ้านเกิดพี่กันที่สุพรรณเนี่ยแหละค่ะพี่แจ๊กกะลีนไม่รู้กลับมาจากเกาหลีทันหรือเปล่าเนาะโชคดีนัดหมอไปเรียบร้อย
อืม ค่ะ ไปทำไรอ่ะ
ทำศัลยกรรมค่ะ
ไปทุบดั้ง
ทุบดั้งมาพูดเลยนะคะแล้วก็เนี่ยแหละ
อ๋อ เขาบอกว่าจะบวชด้วยนี่
ใช่นะคะก็บวชน่าจะปีหน้านะคะก็เขาเรียกอะไร
ค่ะ
เรียนจบรับปริญญาแล้วก็เหลือบวชเนี่ยแหละค่ะบวชเสร็จก็รอแต่งงาน
ค่ะ แต่งงาน
ใช่นะคะ
ต้องบวชก่อนเบียดนะคะ
แต่เขาก็แต่งตัวเมื่อวานเนี่ยแต่งตัวเหมือนเด็กมากเลย
น่ารักนะดูชอบผู้ชายแต่งตัวอย่างนี้ดูใสๆอ่ะ
เหมือนสมัยแบบ แรกๆเข้าวงการแรกๆเนี่ยแหละค่ะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กันสายแบ๊ว
สวัสดีครับพี่แจ๊กกะลิน
อุ้ยอันนี้แต่ว่าจริงๆตั้งแต่รับปริญญาวันเกิดนี้เจอคน
ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับก็เพิ่งได้กลับบ้านครั้งแรกหลังจากที่รับปริญญามาก็ไปบอกว่ายายเรียนจบแล้วนะรับปริญญาแล้วนะแล้วยายก็บอกว่า
เอาปริญญาไปให้ยายดู
ไม่ได้เอาไปครับไม่ได้เอาไปลืมเอาไปนะครับก็ยายบอกว่า ก็ขอให้ทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองนะจำที่คำพูดของยายได้นิดนึง
ค่ะยายก็ยิ้มเนาะยิ้มไหม
ครับน้ำตาคลอนิดนึงด้วย
จริงๆยายคงรู้แหละ
น่ารัก รู้ครับรู้ครับ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่กันก็จะมีงานทำบุญที่บ้าน
ใช่ครับก็เป็นงานบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่เป็นงานกฐินทอดกฐินเป็นกฐินใหญ่ประจำปีก็
ทอด ผ้าป่า
การเองก็เป็นคนที่เป็นชื่อใส่ชื่อของการเป็นประธานในการทำบุญในครั้งนี้
ค่ะ ท่านประธาน
นะครับก็
อนุโมทนาบุญเดี๋ยวโอน
เนื่องจากโอกาสที่ว่าปีนี้ก็เป็นปีเบญจเพสของกันด้วย
ค่ะ
ก็เลยอยากถือโอกาสทำบุญแล้วก็เชิญชวนแฟนทุกคนนะครับผมใครที่อยากจะทำบุญด้วยกันก็สามารถที่จะ ทำบุญมาได้บริจาคมาได้ที่
หมายเลขบัญชี
บัญชีเลขบัญชีของกันใน IG นะครับผม
ค่ะก็เป็นวัดประจำพี่กันเลยชื่อวัด
วัดโพธารามครับ
อ๋อค่ะ
เป็นวัดที่กันไปทำบุญเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะซึ่งแฟนคลับไปได้เนาะ
ที่สุพรรณบุรี ไปได้ครับเรียนเชิญมากๆเลยครับผม
ค่ะเจ้าภาพต้องทำอะไรบ้างคะ
เจ้าภาพก็บริจาคครับ
อ๋อ
ยอดเงินก็อาจจะ เยอะนิดนึง
พุ่งปรี๊ดนิดนึง
นะครับใช่ครับ
ทำบุญใหญ่เนาะเพราะเป็นเจ้าเพศ
บุญใหญ่ นะครับ
ค่ะซึ่งเรื่องบวชนี่แหละพี่กันครบแล้วทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ
มันรับปริญญาเหลือบวชมี plan หรือยังคะบวชเนี่ย
ตอนนี้ก็รับปริญญา plan น่ะคิดไว้แล้วฮะคิดไว้แล้วว่าจากเนี้ยหน้าที่ต่อไปคือเรื่องของการบวชก็จะได้เป็นสิ่งที่ว่าเหลือ อีกสิ่งเดียวที่ยังไม่ทำนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับ
ค่ะ อ๋อจะได้ไปงานบวช
น่าจะเป็นปีหน้า ครับผม
ต้นปลายกลางหรือว่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเราจะมีงาน plan ปีหน้าเนี่ยจะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็แต่ดีใจเนาะ
ครับดีใจมากครับ
จะได้ไม่แก่เกินไป
ดีครับ
ไปร่วมงานพี่กัน
ไปร่วมงานด้วยนะครับผม
ได้แล้วใครถือหมอนนะพี่กัน
<laughs> ก็ใครก็ได้ครับใครก็ได้
ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านมีหลานๆญาติๆคุณน้าเยอะ
คนที่บ้าน ครอบครัวเยอะแยะมากมาย สาวๆเยอะแยะมากมาย คนที่บ้านมีสาวๆเยอะ
อ๋อ
หมู่บ้านกันครอบครัวกัน
แย่งกันเลย
แย่งกันถือหมอนได้
ค่ะ
ครับ
ตลกอ่ะนึกถึงสมัยก่อนอ่ะ ค่ะก็เป็นพี่กันสายแบลแล้วกันเนาะ
อืม ค่ะ